สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Mike นะครับผมยังคงอยู่ที่ Motor Expo 2023 ครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บูธ ของ Triumph ครับ ตรงข้างหน้าผมนี้คือ All New Triumph Speed 400 ครับ ราคาเปิดมาที่ 157,900 บาทครับ
Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the only one. Don't need to tell me what the future holds. Oh, I'll be fine, 'cause we'll be laying in the sun. So you can let your hair down. I'll hide all of your worries away. And we don't have to go now. I wish I could live this life on replay. Don't need to make plans, it's all in your hands. I'm too busy, I'm spending all my time with you. Driving through the states, don't know what awaits. It don't matter, I'm spending all my time with you. I'm spending all my time.
จากที่ผมดูแล้วเนี่ย rate การผ่อนอยู่ที่เดือนละ 2,605 บาท ต่อเดือน โอ้โห ราคาดีมาก ๆ ครับสำหรับ Triumph รุ่นนี้ ผ่อนถูกกว่า X-Max อีกครับผม <laughs> ผ่อนถูกกว่า X-Max ผมอีก โอเค เดี๋ยวผมพาดู รีวิวรอบ ๆ คันแบบ จากสายตาที่เราเห็นรอบ ๆ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาชมสเปค ข้างในอีกที ที่ผมดูแล้วเนี่ยโดดเด่นมาก ๆ เลยก็คือสีแดง แดงแบบไม่ได้แดงแป๊ดขนาดนั้น แล้วก็กระบอกโช้ค upside down สีทอง แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือยาง standard ที่เขาให้มาติดกับรถมาเจ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นยางของ Pirelli ครับ Diablo Rosso 3ครับ แล้วก็จานดิสเบรกเขาอยู่ที่ข้างเดียวนะ จานดิสมี ฝั่งเดียวนะครับ ปั๊มเบรกเป็นของ ByBre นะครับ เป็นแบรนด์ลูกของ Brembo นะครับ ปั๊มเบรก ByBre แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ย ดูแบบ naked naked เปลือยข้างแบบนี้สวยงาม สไตล์แบบ เปลือยๆหน่อยนะ แล้วก็ดูswing arm ด้านหลัง ประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่ มีที่จับ สำหรับคนซ้อนด้วย ตรงนี้ เป็นหน้าจอแบบเป็นอนาล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงที่ วัดรอบและความเร็วก็ เป็นเข็มแบบนี้ กระจกเดิมที่ติดรถมาเป็นกระจกปลายแฮนด์ครับ อันนี้เป็นกระจกปลายแฮนด์แบบนี้เลย สวยงามสไตล์ออกเป็น สไตล์ cruiser นิดๆนะออกไปทาง feel cruiser หน่อยๆครับ ตัวเริ่มต้นของ Triumph ครับ ก็สเปคภายในของเจ้า Triumph Speed 400 นะครับ เครื่องยนต์ 1 สูบขนาด 398 ซีซีนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ 6 speed โช้คหน้าเป็น upside down แกนขนาดแกนอยู่ที่ 43 มิลลิเมตร ช่วงยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตรครับ ก็จานดิสเบรกเขาขนาดอยู่ที่ 300 มิลครับ แล้วก็ ปั๊มเบรกเป็นแบบ 4 pot นะครับ มีระบบ ABS เข้ามาช่วยเหลือด้วยครับ ขนาดไซส์ของถังน้ำมันความจุของน้ำมันอยู่ที่ 13 ลิตรครับ ความสูงระหว่างพื้นถึงเบาะเนี่ยอยู่ที่ 790 มิลลิเมตรครับ ก็ประมาณ 80 เซน 79 เซน ก็ถือว่าไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนั้นนะครับ สูงด้วย ขนาดไซส์ยางล้อหน้าอยู่ที่ยางหน้าอยู่ที่ 110/70 ครับ ล้อหลังอยู่ที่ ยางหลังอยู่ที่ 150/60 ครับ ขอบ 17 ก็มีระบบ slipper clutch เข้ามาช่วยเหลือครับ ให้เข้าเกียร์ต่อเกียร์ได้ smooth มากยิ่งขึ้น แรงม้าอยู่ที่ 39.5 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 37 ครับ ก็คือแรงม้า 39 torque 37 นั่นเอง แล้วก็โช้คหลังนี่เป็นโช้คแบบปรับ preload ได้นะครับ ระยะยุบอยู่ที่ 130 มิล ดิสเบรก หน้าแบบเดี่ยวครับ ขนาด 300 มิล ปั๊มเบรก 4 pot แบบ ABS ครับ ดิสเบรกหลังขนาด 230 มิล ปั๊มเบรก 1 pot แล้วก็มี ABS เข้ามาช่วยเหลือครับ น้ำหนักรถรวมของเหลวอยู่ที่ 170 กิโลกรัม ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 13 ลิตรครับ ก็ คร่าวๆ ประมาณนี้สำหรับ All New Triumph Speed 400 ใหม่ล่าสุดน้องใหม่ รุ่นน้องสุดของค่ายจาก อังกฤษครับ ค่ายผู้ดี Triumph หล่อมาก ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 2,605 บาทครับ ราคา 17,900 สวยมาก ผมชอบยางที่เขาให้มาเนี่ยแหละ ให้ Pirelli มาเลย Diablo Rosso 3แล้วก็ดูสิ กระจกปลายแฮนด์แบบนี้ของเดิมเป็นกระจกปลายแฮนด์เลยครับ ทรงมีความคล้ายๆกับรุ่นพี่พวก Bonneville หรือว่า T120 ครับ ออกแบบมาคล้ายๆกันเลย แต่ว่าอันนี้เหมือนย่อขนาดลงมา ย่อไซส์ลงมานิดนึง แต่ราคาดีมากสวยมาก ราคาแบบดีสุดๆ เข้าถึงได้ทุกชนชั้นเลยล่ะสำหรับรถราคานี้บิ๊กไบค์ราคานี้ครับ ดูไฟเลี้ยวดิ คือไฟเลี้ยวเขาจับกับตัวกระบอกโช้คแบบนี้เลย เขาติดไว้ที่โช้คนะครับ แบบนี้แปลกตามากๆ ไม่ค่อยเห็นรถเขาเอาไฟเลี้ยวมาติดไว้แบบนี้กันนะ แต่ผมเคยเห็นตัว Ducati Streetfighter V4 เขาก็เอาติดไว้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัว Ducati เขาจะติดไว้ระดับประมาณนี้ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กของค่าย Triumph เขาก็ให้มาเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้ามาเลยนะครับ แล้วก็มี traction control กันล้อล็อก สามารถเปิดปิดได้ครับ โอ้โห สุดยอด ราคานี้ให้คันเร่งไฟฟ้ามาเลย สุดจริงๆ สวยจริงๆครับ ไฮไลท์สุดๆสำหรับ Triumph Speed 400 คนมุงเยอะมาก ผมเห็นมี2สีนะ มีสีดำแล้วก็สีแดงตรงนี้ ถ้าหากไม่ทันในงานเขาก็ลองไปชมที่โชว์รูม Triumph ได้ทั่วประเทศทุกสาขาเลยครับ น่าจะมีโชว์ที่โชว์รูมแล้วล่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พาชมกันคร่าวๆนะครับ